สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะสาขาสามของเรานะคะก็ มาอยู่ที่สถาบันการเงินบ้านวัดหลวงหมู่สองตำบล ท่าบัวอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรนะคะแล้ววันนี้เนี่ยค่ะเราก็จะมีกิจกรรมเวทีเสวนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับการดำเนินงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองกันนะคะ แต่ว่าเรามีสิ่งดีๆที่จะนำเสนอนะคะแล้วเราก็เซอร์ไพรส์มากนะคะที่มาเจอสมาชิกกองทุนหมู่บ้านท่านหนึ่งนะคะที่มาช่วยจัดสวนลอยหน้าบริเวณหน้าเวทีนะคะแล้วก็รู้เลยว่าสมาชิกท่านนี้เนี่ยสามารถสร้างรายได้สร้างเงินสร้างอาชีพให้กับตนเองนะคะแล้วก็สามารถเลี้ยงดูมารดาได้นะคะเดี๋ยวจะพาไปพบกับพี่น้อยคุณธวัชชัยนะคะ บัวนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเขามีดีอะไรนะคะที่เราอยากจะนำเสนอค่ะ พี่น้อยอันนี้จะเป็นสวนประเภทอะไรคะ
เป็น เป็นสวนลอยครับ พอเสร็จแล้วเราจะเก็บได้เลย เสร็จงานเราก็เก็บเลย ฮะ เพราะว่าเขาเรียกว่าสวนลอย
อ๋อ
เราไม่ได้ปลูกถาวร
อ๋อค่ะ
ไม่ได้ปลูกลงดิน
อันนี้ก็จะเป็นผสมเนาะมีน้ำไหลเนาะให้ความสดชื่นนะคะ
อา อืมค่ะ ค่ะดูให้เป็นธรรมชาติ
เราทำอย่างนี้มานานยังเนี่ย
ทำมาน่าจะ สิบ กว่าปีแล้ว
เหรอ
ทำตั้งแต่อยู่กรุงเทพ
อืมแล้วเอ่อทำไมถึงกลับมาอยู่บ้าน
อายุมาก ด้วยอายุมากแล้วหกสิบ
อายุมากแล้ว
แล้ว
โอ้ค่ะ
เลยก็เลยกลับบ้าน
แล้วพอมาบ้านก็เลยมา
ก็ ก็ได้ความรู้ ก็ได้ไอเดียมาที่เรา ที่เราทำงานเนาะ
อืมมาทำงานของเราเองค่ะอยู่บ้านตอนนี้ทำอะไรบ้าง
เออก็เลยมาทำของตัวเองครับ ตอนนี้ก็นั่งหล่อกระถาง หล่อกระถาง แล้วก็
ตรงไหน
นั่งทำต้นไม้ ทำต้นไม้เนี่ย ทำต้นไม้ลงกระถาง แล้วก็ตอนต้นไม้ วันไหนว่างก็ตอน ๆ ๆ ของตัวเองในสวน
อืม
คือนั้นจะมาปลูก
ค่ะ
ปลูก อ่า เอาไว้เป็นแม่พันธุ์ แม่พันธุ์ พอโตแล้วเราก็ไปตอน ๆ แล้วก็เอามาลงกระถาง
อ๋อโอเคก็คือว่า
ใช่ ซื้อ ลงทุนซื้อแค่ต้นทีเดียว ต้นแรก
ซื้อต้นแรกทีเดียว
ใช่ หลังจากนั้นเรามาขยายก๊อบเอาเลย
เอ่อต่อยอด
ก๊อบเอาเลย <chuckles>
ทำกระถางต้นไม้ด้วยปัจจุบันรับจัดงานด้วย
ใช่ครับ ครับ
มีตั้งเป็นแบบจดจัดสวนขนาดใหญ่มีไหม
มี สวนใหญ่
เป็น
สวนเล็ก สวนน้อย ๆ สวนงานบวช งานแต่ง งานหน้า หน้า หน้าเมรุ งานศพ
อืม นอกจากนั้นนะคะการจัดสวนขนาดใหญ่เนี่ยทำให้คนในพื้นที่เนี่ยมีรายได้ด้วยนะคะจากการที่ว่าพี่น้อยก็จ้างงานไปไปช่วยใช่ไหมคะแล้วก็สอนเขาด้วยใช่ไหมคะ
สอนเด็กๆ อืม ใช่ครับ ใช่
นอกจากนี้นะคะ ก็พี่น้อยก็รับเป็นวิทยากรในเรื่องของ เอ่อ การจัดสวนนะคะ การปลูกต้นไม้
ใช่
การชำต้นไม้
ใช่ฮะสอนสอน
นะคะการขยายพันธุ์ต้นไม้ด้วย
อ่า
แล้วก็ถ้าหากว่าเขาจะเชิญไปสอนเนี่ยยินดีไหมคะ
ยินดี
ยินดีนะคะก็สามารถติดต่อได้ที่ไหน
ยินดี มีเอ่อเฟซของสวนลมวรินทร์
<laughs> เอ่อ สวนรวมวรินทร์นะคะเข้าไปทาง
ลมวรินทร์
เฟซบุ๊ก ได้นะคะ
สวนลมวรินทร์ถ้าเรียกเต็มๆอ่า
ค่ะ ก็สามารถติดต่อกันได้นะคะ แล้วเดี๋ยวให้พี่น้อยทำงานก่อน เราจะมาดูที่น้อยทำงาน แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยๆมาคุยกับพี่น้อยใหม่นะคะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวดูพี่น้อยทำงานก่อนค่ะอยากจะให้พี่น้อยนะคะ ได้พูดถึงความรู้สึกว่าการมีกองทุนหมู่บ้านเนี่ยดีอย่างไร แล้วก็พี่น้อยได้รู้สึกว่าการมีกองทุนหมู่บ้านเนี่ยช่วยอะไรพี่น้อยบ้าง อยากให้เล่าให้ฟังค่ะ
ช่วยช่วยได้เยอะเลยช่วยได้เยอะเลย
ค่ะ ก็อยาก
ตอนตอนน้อยมาทีแรกเลยน้อยไม่มีเงินเลยไม่มีเงินแล้วก็ไปไปกู้เขาสามหมื่นสามหมื่นน้อยก็มาซื้อพันธุ์ต้นไม้ซื้อปลูกปลูกพอืโตแล้วน้อยก็เอามาตอน
ค่ะ ค่ะ อ ม อืม
ตอนนั้นน้อยก็ได้ขายพอปีที่สองเขาก็ให้ให้อีกสองหมื่น
อืม
ฮะแล้วน้องก็เริ่มมาทำกระถางเริ่มมาทำต้นไม้น้องก็มากขึ้นเยอะขึ้น
อืมแล้วรายได้เนี่ยเป็นยังไงคะพี่น้อยรายได้
เยอะขึ้นนะ รายได้อยู่ได้ <laughs> รายได้ก็ก็ก็ดี
เอ่อ ต่อเดือนนี่ประมาณ
เดือนหนึ่งก็ประมาณสามสี่หมื่นได้เนาะ
สามสี่หมื่นค่ะท่านผู้ชม
ได้ได้เพราะว่าเรารับจัดสวนด้วย
ค่ะ
รับจัดสวนด้วยรับจัดดอกไม้ด้วย
สวย สวนขนาดใหญ่เนี่ยเหรอคะ
สวนแล้วแต่สวนเล็กสวนใหญ่เนาะ
ค่ะ แล้ว แล้วมีทีมงานไหมคะเนี่ย มีทีมงาน
มีมีมีลูกน้องอยู่สิบคน
โอ้ ก็ถือว่า
ปูย่ารับปูย่ารับจัดสวน
อืม ความรู้ตรงนี้พี่น้อยได้มาจากไหนคะ เกี่ยวกับเรื่องจัดสวนแล้วก็ต้นไม้
เอ่อ นัดไปเรียนเรียนกับกทมเรียนที่กรุงเทพนัดไปเรียนที่กรุงเทพเรียนจัดสวนเรียนปูหญ้าเรียนจัดดอกไม้จัดดอกไม้แล้วก็แกะสลัก
ค่ะ ค่ะ
ผลไม้แล้วไปเรียนเอาที่กรุงเทพ
ค่ะ
ตอนนั้นน้อยทำงานอยู่กรุงเทพ
ค่ะ และเห็นทราบว่ามีคน มีคนแอบเล่าว่าพี่น้อยเคยไปอยู่ที่สวนนงนุชด้วย
ใช่ใช่ใช่ฮะน้อยเคยทำงานกับสวนนงนุชเคยไปเมื่อก่อนเนี้ยน้อยเคยไปจัดพระเมรุมาตรสมัยสมเด็จย่ามันนานมาแล้วนะ
ค่ะค่ะ
นะน้อยไปจัดสวนไปกับหัวหน้าเขา
ที่ของสวนนงนุชใช่ไหมคะ
ใช่สวนนงนุชตอนหลังเขามาจัดงานของ รัชกาลที่เก้าเนาะ
อ๋อค่ะ
ตอนแต่ตอนนี้เรากลับมาอยู่บ้านแล้ว
ก็ถือว่าได้ความรู้มาจากตรงนั้นนะแล้วเราก็มาต่อยอดแล้วก็
ได้ได้ได้เยอะได้เยอะ ใช่ แล้วก็เอาความรู้มาทำมาหากินอยู่บ้านแล้วกลับสาเหตุที่กลับมาอยู่บ้านนอกเพราะว่าอายุเรามากแล้วอ่ะ
เป้าหมายในอนาคตพี่น้อยจะ จะยังไงกับกองทุนหมู่บ้าน
แล้วก็จะคืนนะตอนนี้น้อยมีกำไรแล้วน้อยก็เริ่มจะคืนปีละหมื่นละหมื่นนะนั่นจะคืนห้าปีก็เดี๋ยวก็หมด
ค่ะ จริงๆ จริงๆ ทราบว่าพี่น้อยเนี่ยนะคะ จะคืนตั้งหลายครั้งแล้ว
แต่พอดีไปซื้อเครื่องตัดหญ้ามั่งไปซื้ออันนนนี่ใช่ใช่ใช่แต่ปีหน้าเนี่ยพร้อมพร้อมจริงๆเพราะน้องมีของใช้หมดแล้ว
แต่ว่า มี มีโปรเจกต์เรื่อยๆใช่ไหมคะอ๋อ อืมค่ะ
มีของใช้ครบแล้ว
ค่ะ โอเคค่ะ
อ่า อ่า
ก็ท่านผู้ชมคะ นี่เป็นตัวอย่างของสมาชิกที่ดีนะคะ ไม่ยากเลย คือต้นไม้รอบตัวเรานะคะ สามารถมา
เป็นเงินหมดเลย
รังสรรค์เป็นเงินได้หมดเลย
ใบใบเราก็ตัดขายได้เห็นไหมอย่างที่น้อยมาจัดมาใช้ใบเนี่ยใช้จากสวนของของสวนลมวลินของน้อยสวนน้อยชื่อสวนลมวลิน
ค่ะ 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 เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีกองทุนหมู่บ้านให้โอกาสในการเป็นแหล่งทุนแล้ว
อ่า
พวกเราสร้างอาชีพเสริมได้จากของรอบตัวเราธรรมชาติ แล้วก็สิ่งแวดล้อมรอบตัวเรานะคะ แล้วก็ยังได้กลับมาอยู่ที่บ้าน
ที่บ้านได้มาดูแลแม่ได้มาอยู่กับแม่
เอ่อคุณแม่ก็ชราแล้ว
แม่แปดสิบแปดสิบสี่
อืม
อ่าน้อยก็หกสิบแล้ว
ค่ะ
<laughs> ก็ได้อยู่ว่า
นี่นี่ก็เป็นตัวอย่างของสมาชิกที่ดีนะคะ ที่อยากให้ เอ่อ สมาชิกกองทุนทั่วๆไปได้เอาเป็นแบบอย่าง สำหรับวันนี้เราคงจะ เอ่อ ขอบคุณพี่น้อย แล้วก็ขอลาจากท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ พบกันใหม่กับสมาชิกดีๆคราวหน้าค่ะ พี่น้อยคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ